สันติยอมรับผลเลือกตั้งแพ้ยับเลือกตั้งซ่อมหลักสี่แต่ผลไม่เกี่ยวกับนายก นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังและรักษาการเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงผลการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่จตุจักรที่ผิดคาดไปมากว่าพรรคต้องเคารพเสียงของประชาชนแม้ครั้งนี้จะไม่ชนะโดยหลังจากนี้พรรคจะลงไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในสิ่งที่อยากให้พรรคดำเนินการในด้านต่างๆและได้ขอแสดงความยินดีกับสสใหม่ที่ได้รับเลือกตั้งจากประชาชนในเขตจตุจักรหลักสี่ นายสันติกล่าวอีกว่าทั้งนี้เมื่อตนได้รับแต่งตั้งรักษาการเลขาธิการของพรรค จะนำสิ่งที่ประชาชนในเขตจตุจักรและหลักสี่ไปศึกษาเพื่อสร้างความพึงพอใจและสร้างความต้องการให้รู้ว่าประชาชนอยากให้พรรคทำอะไรบ้าง มั่นใจเราสามารถปรับกระบวนการและวิธีการทำงานต่างๆโดยจะแบ่งงานให้สสและทีมงานของพรรคลงพื้นที่ไปทำงานเพื่อรับเอาความต้องการของประชาชนให้พรรคผลักดันนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ ถามว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนความนิยมของพรรคในพื้นที่กรุงเทพหรือไม่ นายสันติกล่าวว่าต้องบอกว่าคะแนนที่ออกมาจากการที่ตนได้ดูมีหลายภาคส่วน ตนในฐานะรักษาการเลขาธิการพรรคจะนำเอาสิ่งที่ประชาชนชี้แนะในการเลือกตั้งคราวนี้ ไปเป็นสิ่งที่เราจะสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนต่อไป ถามว่าการที่พรรคแพ้การเลือกตั้งในสามเขตถือเป็นขาลงของพรรคและสะท้อนความนิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ นายสันติกล่าวว่า นายกได้ทุ่มเททำงานในภาวะวิกฤตบ้านเมืองมาเจ็ดกว่าปีแล้วท่านทำงานภายใต้มรสุมตลอดมาและท่านได้รักษาคุณภาพการลงทุนเศรษฐกิจอะไรต่างๆดีเยี่ยมมาตลอด แต่ขณะนี้มีโควิดมาสองปีกว่านายกก็ยังดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างดีแม้เราจะลำบากไปบ้างแต่ผมเชิดชูชื่นชมในความตั้งใจของท่านท่านคิดทุกอย่างในการพัฒนาประเทศเช่น สามสิบสอง ปีที่เราไม่สามารถติดต่อซาอุดิอาระเบียได้แต่ท่านได้แสดงศักยภาพและความสามารถจนซาอุดิอาระเบียเชิญเราไปต่างประเทศ ส่วนในทางการเมืองหลายฝ่ายมองว่าชื่อของพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถขยายได้แล้วนายสันติกล่าวว่าเป็นคนละประเด็นกัน พลเอกประยุทธ์ทุ่มเททำงานให้ประชาชนแต่เรื่องแพ้ชนะเป็นเรื่องของพรรคที่ต้องปรับปรุงการบริหารจัดการสร้างผลงานให้ตรงความต้องการของประชาชน และจะเห็นว่าพลเอกประวิตรได้เลือกให้ตนมารักษาการเลขาธิการพรรค ดังนั้นต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของตนในการผลักดันนโยบายต่างๆและเชื่อมกับรัฐบาลให้ได้เพื่อลงไปถึงประชาชนอย่างแท้จริง แม้ต่อไปนี้พรรคจะปิดทองหลังพระก็จะทำต่อไปเพื่อขับเคลื่อนประเทศ ส่วนหัวหน้าพรรคได้พูดอะไรบ้างหลังผลการเลือกตั้งนายสันติกล่าวว่าไม่ต้องพูดอะไรพรรคในฐานะผู้บริหารทุกคนมีหน้าที่ปรับกลยุทธ์ต่างๆให้ตรงความต้องการประชาชน เมื่อถามถึงกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาออกมาให้ความเห็นหลังผลการเลือกตั้งว่าศัตรูของศัตรูคือเพื่อนนายสันติกล่าวว่าเราเป็นพรรคการเมืองมีหน้าที่ดูแลทุกสุขประชาชนและพัฒนาประเทศจึงไม่คิดถึงเรื่องศัตรูของศัตรูอะไรก็แล้วแต่แต่เรามีหน้าที่พัฒนาให้ประชาชนและเยาวชนของเรารุ่นต่อไป เมื่อถามย้ำว่าการที่ร้อยเอกธรรมนัสออกไปจากพรรคแล้วแต่พูดถึงบ้านเก่าเหมาะสมหรือไม่ นายสันติกล่าวว่าผมยังไม่ได้ยินแต่ท่านพูดยังไงก็แล้วแต่เราก็ควรรับฟังผมในฐานะเลขาธิการพรรคใหม่จะมีความปรารถนาดีกับทุกท่านข้อติจะนำมาตรวจสอบถ้าจริงก็จะแก้ไขต่อไปส่วนหากชมก็ขอบคุณ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ